ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามารับชม Mercedes-Benz นะครับ ตัว ซี แอล เอส รหัสตัวถังคือ ดับเบิลยู สองหนึ่งแปด นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ รถคันนี้เนี่ยเข้ามารับบริการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นสเปคตัวท็อปสุดในตลาดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู finishing หลังจากติดตั้งก่อนนะครับ ว่าจอเนี่ยมันตรงสเปคของเขาเป็น bracket เห็นไหมครับ ไม่มีการไปเอาจอที่ไม่ตรงมาใส่นะครับ ทุกอย่างเนี่ยจะเป๊ะของเขาเลย เป็นฐานของเขานะครับ ตรงรุ่นขันน็อตเสียบปลั๊กจบเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวเจ้าตัวจอสเปคตัวนี้นะครับ เป็นสเปคตัวท็อปที่สุดในตลาดนะครับ ความหมายของสเปคตัวท็อปสุดในตลาดคืออะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นว่ามันเป็นจอ สิบ นิ้วแบบนี้ แล้วจะไปมโนเองว่ามันคือสเปคตัวท็อปนะครับ จอตัวนี้เนี่ยที่เรานำเข้านะครับ เราจะดีลกับโรงงานตรงนะครับ แล้วก็เป็นการ config สเปคเองทั้งหมดนะครับ ไม่ได้เป็นการสั่งซื้อจาก AliExpress แล้วมาติดให้กับลูกค้านะครับ จอด้านในเนี่ยจะเป็นจอ แอล จี ที่เป็นลิขสิทธิ์คนเดียวในประเทศไทยที่สามารถที่จะสั่งสเปคตัวนี้เข้ามาได้นะครับ แอล จี ก็คือ แอล จี ที่ทำโทรทัศน์บ้านนะครับ จะเป็นพื้นของตัวจอที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ ข้อมูลเดิมตัวรถทั้งหมดเนี่ยยังคงสถานะปรากฏอยู่นะครับ อะไรก็ตามที่เราเคยเห็นจากในจอเดิม จะเห็นจากในจอตัวใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไซส์ของเดิมเนี่ยจะเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ตัวจอตัวใหม่เป็น สิบจุดสองห้า นิ้ว เราต้องการจะทำให้เมนูตัวนี้เนี่ยขยายเต็ม สิบ นิ้วก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เราตั้งได้ แต่คันนี้เนี่ยผมตั้งให้เป็น เจ็ด นิ้วแบบเดิมนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล้อง original เดิมโรงงานอยู่ละ จอตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะใช้ควบคู่กันกับระบบเดิมของตัวรถ อย่างเช่นกล้องมองหลังเดิมก็ยังคงใช้งานได้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะทีนี้เวลาที่เราต้องการจะเข้าที่หน้า Android นะครับ เราแตะ Touch Screen เข้าได้เลย หน้าเมนูตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเมนูภาษา Benz เขาจะเรียกว่าเป็น เอ็น ที จี ซิกซ์ นะครับ เมนูจะเป็นแบบนี้ เข้าหน้า Android ที่เป็นแอปพลิเคชันก็จะเป็นตัวนี้ อ่าโครงสร้างอื่นๆนะครับ ตัวละรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆเนี่ย นอกจากการที่เป็น แอล จี แล้วจอ สิบจุดสองห้า นิ้วแบบบางแล้วนะครับ ตัวระบบ Android เนี่ยเป็น Android เวอร์ชันสิบ นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น แปด Core RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก นะครับ รายละเอียดพวกนี้เนี่ยผมว่าเป็นเบสิกหมดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับในการรีวิวตัวนี้นะครับ ว่าเวลาที่เล่นจริงๆเนี่ยมัน smooth ขนาดไหน ไม่ใช่ว่าจะเห็นว่าเป็นจอ สิบ นิ้ว แรม สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก จะไปมโนเหมือนกัน ไม่ใช่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ Navigation นะครับ ก็จะเป็น Google Map นะครับ ตัวระบบ Touchscreen ตัวนี้เนี่ยเป็น Capacitive Touchscreen นะครับ เป็น Touchscreen ที่เหมือนอยู่ใน iPad นะครับ จะลื่นและเร็วมากนะครับ อ่า คีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยนะครับ เปลี่ยนภาษาอังกฤษได้นะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ สยามพารากอน เห็นไหมครับ ภาพจะคมชัดและใส ซอยยิบยิบย่อยๆต่างๆเนี่ยจะเห็นหมดเลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เขาก็จะนำทางให้เราไปถัดมานะครับ อ่ะ ผมจะพามาดูในส่วนของ YouTube นะครับ
สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าแรงบิดห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตร
ซูมได้นะครับ
ศูนย์ถึงร้อยห้าวิเท่านั้นเอง รุ่นเทอร์โบแล้วก็ขับ สี่ด้านหน้าจะประมาณนี้
ภาพจะคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ
เป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ท่อ
เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มเดิมของพวงมาลัย
อย่างนี้มี diffuser มาให้ มากขึ้น Dinamica Microfiber ก็บอกอย่างนี้ชื่อเขานะ
ได้หมดเลยนะครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส